กี่ยวกับการแข่งขัน วิชาชีพหลักสูตรระยะสั้นนะครับ แล้วก็ทักษะพื้นฐาน นะครับ แล้วก็มีกลุ่ม บอร์ดเกี่ยวกับองค์การนักศึกษาดีเด่น ซึ่งประกวดกันเสร็จแล้วนะครับ มาโชว์ผลงานว่าในระดับ14จังหวัดภาคใต้นะครับ ที่องค์การดีเด่น แล้วก็ จัด กลุ่มเทิดพระเกียรตินะครับเทิดพระเกียรติ ท่านตัวแทนของวิทยาลัยการอาชีพควนขนุนมาไหมครับ ไม่มานะครับ ทีนี้เรื่อง ที่มาที่ไปก็อยากเรียนว่า ขณะที่จังหวัดอื่นก็เป็นเจ้าภาพมารอบที่4แล้วนะครับ เช่น สงขลาที่4ครั้งนะครับ นคร4ภู ตอนนี้ข้อมูลทราบว่ามีอยู่300กว่าแห่ง เป็นโรงแรมชั้นหนึ่งจะ200กว่า คือไม่ต้องขึ้นชั้น2นะครับผมพยายามนะ รีสอร์ทอะไรนี่200กว่าแห่งที่ชั้นก็มีเพิ่มขึ้น หลายโรงแรมทีเดียวนะครับ ก็ พอนะครับในการจัดการแข่งขันนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ผมก็อยากจะให้ทาง แนะนำตัวหน่อยเลขาเป็นเลขาวสจนะครับนี่จะ ดูแล เรื่องสถานข้อมูลนะครับ ของวิทยาลัยต่างๆ ที่จะส่ง ตัวแทนเข้ามาแข่งขัน ในช่วงนั้นจะมี วันนั้นก็เชิญทางตำรวจภูธรมาด้วยนะ ว่าจะปิดตั้งแต่ประตูตัดตีมาถึง จุด เขตของสาธารณช่างนะประเภทช่างอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ประเภทที่บู ประธานอนุกรรมการฝ่ายพัฒนากิจการนะครับท่านกพีดี
ชาวอาชีวศึกษาจังหวัดพัทลุงที่เคารพรักทุกท่านครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งของ พี่น้องจังหวัดพัทลุงที่จะได้มีโอกาสต้อนรับได้ร่วมกันดำเนินการ ซึ่งก็น่าจะคาดการณ์ว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่กิจกรรมในครั้งนี้ มีที่ สำคัญอยู่ 3 ประการแห่งประเทศไทย โดยการผนวก บรรดา
เรียนนักศึกษาที่รักทุกท่านครับสำหรับวิทยาลัยสารพัดช่างพัทลุงนะครับได้ในช่วงเวลา 23 วันที่ 23 24 และ 25 นะครับ 3 วันนะแม้กระทั่งคนพิการนะครับ สามารถที่จะมาเรียนได้ แล้วเรียนโดย